มาพบปะกับท่านอีกนะ วันนี้เป็นวันที่ 26 ของเดือนมิถุนายนปี 2566 จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มีประโยคหนึ่ง <coughs> ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรหรือเพื่อใคร ในเรื่องนี้นะ พระองค์ทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุ ถามถึงเรื่อง การมีชีวิตอยู่ เช่นพระองค์ทรงตรัสเรื่อง การมีชีวิตอยู่ของคนนั้นต่างกัน บางคนก็อาจจะบอกว่ามีชีวิตอยู่เพื่อคนรักและเพื่อสามีเพื่อภรรยา เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อชาติเพื่อศาสนา เพื่อกิจการอื่นๆนะจึงอยากมีชีวิตอยู่นะ คนบางคนนั้น <coughs> มีชีวิตอยู่ป่วยไข้ใกล้ตาย ก็เกิดนึกถึง คำสอนทางศาสนาว่า เมื่อรอดตายแล้วข้าพเจ้าจะได้ไปบวชไปศึกษาไปประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของศาสนา นั้นขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างนี้ก็มีนะ นั้นเราจะมีชีวิตอยู่หลากหลายชีวิต แต่ในที่สุด จะมีชีวิตอยู่แบบไหนก็ตามพุทธองค์ก็ยังทรงตรัสว่าการเป็นผู้มีชีวิตอยู่แล้วไม่รู้จักอริยสัจสี่ ไม่รู้จักทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์รู้จักการดับของทุกข์ และรู้การหนทางเนี่ยรู้หนทางดับไม่เหลือของทุกข์แล้วก็ ยังชื่อว่าเป็นผู้อยู่มีชีวิตอยู่แบบประมาท พระองค์ได้ทรงตรัสเรื่อง <coughs> ถามหมู่ภิกษุ มีพระราชาเนี่ยได้ทรงจับ ปุโรหิตเนี่ยจับโจรมาได้500คน โจรถ้าสมัยก่อนไปปล้นก็ว่าโจร500อันนี้จริงก็มันอาจจะคนเดียว2คน3คนก็ได้อย่างเงี้ย <coughs> ในความหมายคำว่า500ก็คือขันธ์ทั้ง5นั่นเองปัญจขันธ์5นี่แหละ อย่างละ5เนี่ย <coughs> มี รูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ5อย่างนี้นะ ซึ่งเป็นตัวไปทำมิจฉาทิฏฐิเบียดเบียนผู้อื่นโดยใช้ขันธ์ห้าไปทำไม่ดี กายนี้เป็นกรรมเก่าเมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้โดยวาจาด้วยใจนี้เห็นไหม <coughs> อันนี้ เราจะตอบยังไงถึงจะถูกต้อง ตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ย พระองค์ทรงถามว่าภิกษุพระราชาอปุโรหิตจับ โจรมาได้แล้ว ก็มากราบทูลพระราชาพระราชาก็ตรัสว่า เอาโจรไปฆ่า ให้แทงด้วยหอก100เล่มนะ สมัยปัจจุบันนี้เขาก็ใช้ยาเนาะใช้ยาฉีดเข้า เส้นเลือดนะตอนแรกก็ฉีดยาให้มึนชา พอเข็มที่สองก็ฉีดให้สลบ พอเข็มที่สามก็ฉีดให้หยุดการทำงานของหายใจอย่างเงี้ย ไม่ใช่ปืนยิงตุ้มๆๆเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างเงี้ย หรือใช้ขวานตัดคอมีดตัดคอในสมัยก่อน ก็ใช้ขวานตัดคออย่างเงี้ย หรือใช้หอกแทง พระราชารับสั่งให้ปุโรหิตและอมาตย์ไปจัดการ ประหารชีวิตโจรด้วยการใช้หอกแทง ทรงรับสั่งแล้วอมาตย์ก็ไปทำตามที่พระองค์ทรงรับสั่ง นะ ก็เอาหอกแทง100เล่มตอนเช้า พอถึงตอนเที่ยง <coughs> พระราชาก็รับสั่งถามอีกว่า ปุโรหิต โจรตายหรือยัง ปุโรหิตก็กราบทูลว่ายังไม่ตายพระเจ้าค่ะ อันเถอะก็เอาหอกไปแทงอีก100เล่มนะ ปุโรหิตก็ให้ทหารเอาหอกไปแทง100เล่ม พอตกตอนค่ำตอนเย็นพระราชาก็ทรงถามอีกว่า โจรตายหรือยังยังไม่ตายพระเจ้าค่ะ งั้นก็เอาหอกไปแทงอีก100เล่ม <coughs> ปุโรหิตก็ไปทำอย่างนั้นนะ พระองค์ทรงยกนิทานเรื่องนี้แล้วก็ถามภิกษุว่าภิกษุ โจรถูกแทงด้วยหอก300เล่ม เธอคิดว่าโจรจะมีความรู้สึกอย่างไร <coughs> หมู่ภิกษุก็ กราบทูลว่าคงจะเจ็บปวดสาหัส อย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ แค่เล่มเดียวก็เจ็บปวดมากแล้วนี่ตั้ง300เล่ม คงจะเจ็บปวดแสนสาหัสเลยพระเจ้าค่ะ <coughs> พระองค์ก็ทรงตรัสนี่แหละภิกษุเมื่อไรก็ตาม ถ้าเธอทั้งหลายอยู่ด้วยความประมาท อยู่ด้วยกันไม่มีสติ ไม่มีศีลไม่มีการประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสแล้ว เธอก็จะถูกแทงถูกฆ่าถูกตัดคอ นะถูก ทำร้ายถูกเผาถูกทิ้งอยู่อย่างนี้ ตลอดกาลยาวนาน ในสงสารนี้หาที่สุดเบื้องต้นและเบื้องปลายไม่ได้ นั่นเธอทั้งหลายจงมีความเป็นอยู่อย่างไม่ประมาท อยู่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยญาติโยมทั้งหลายมีชีวิตอยู่เนี่ย โยมอยู่แบบยังไงถึงเรียกว่าประมาทและอยู่อย่างไรที่เรียกว่าไม่ประมาท พระองค์ก็ทรงตรัสในเรื่องนี้แหละ อย่างเช่น ถามหมู่ภิกษุภิกษุ วันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเธออยู่แล้วเธอพิจารณา ถึงความตายบ้างไหม เห็นไหมหลายคนพอบอกความตายอย่าเพิ่งพูดมันยังไม่ถึงเวลานะ แต่ความตายมันไม่เคยบอกเวลาว่า คนคนนี้ต้องเป็นคนแก่ก่อนนะเป็นคนเจ็บก่อนนะถึงจะตาย เพราะความตายนั้นไม่เคยเลือกเลยว่าวัยไหนที่จะต้องตาย พระองค์ทรงยกอุปมาเหมือนหม้อดินนะที่ช่างปั้นขึ้นมา ไม่ว่าหม้อนั้นจะเป็นหม้อที่สุกแล้วหรือ ยังดิบอยู่ก็ตามเนี่ยหม้อนั้นก็ถึงความแตกสลายเป็นที่สุด คนทั้งหลายก็ตามเมื่อมีชีวิตเกิดขึ้นแล้วที่สุดของการเกิดก็คือแตกสลายใช่ไหมฮะ หมู่ภิกษุก็กราบทูลพิจารณาความตายวันหนึ่งบางคนก็พิจารณาว่า ขณะที่ ฉันข้าวบ้าง ฉันข้าวคำหนึ่งแล้วก็ตาย ขณะเดินไปก้าวหนึ่งสองก้าวก็ตาย ขณะอะไรก็ว่าไปในที่สุด มีรูปหนึ่งว่ามีการเจริญมรณสติอยู่ทุกลมหายใจ เมื่อหายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตายหายใจออกแล้ว ไม่เข้าก็ตายนะ พระองค์ก็ทรงตรัสภิกษุเจริญอย่างนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทนะ แต่วันหนึ่งหนึ่งโยมนึกถึงความตายไหมไม่กลัวตายไม่อยากตายใช่ไหม ทุกคนจะไม่เอาเรื่องความตายมาเป็นอารมณ์ เพราะนึกแต่ว่าเราจะต้องอยู่เพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้ จะเพื่อใครก็ตามในที่สุดก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ เพื่ออะไรเพื่อฉันทะเพื่อราคะเพื่อนันทิเพื่อตัณหาของตัวเองนั่นเอง เพราะตัณหาคือความทะยานอยากความยึดความถือเนี่ย มันปกปิด มรณะภัยปกปิดภัยที่มันซ่อนอยู่กับตัวเราเนี่ย ไม่ให้เห็นเลย บอกโอ้ยเราแก่ก็ยังไม่ตายหรอกเรายังเป็นหนุ่มเราก็ยังไม่ตายหรอก เราเป็นเด็กก็ยังไม่ตายหรอกเนี่ยแต่แท้จริงมันตายมาดูลำดับ อันพระเจ้าสอนให้เรา เจริญ มรณสติ ให้เห็นว่า คนเรานี้ไม่ว่า จะเกิดใหม่เกิดเก่าในที่สุดก็หยุดอยู่ตรงที่หายใจเข้าหายใจออกดีเอง ท่านพุทธเจ้าเลยสอนให้เราใช้ลมนี่แหละ เป็นที่ภาวนาเป็นที่กำหนด เมื่อเราภาวนาได้ดีแล้วนะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องถามว่าเราจะอยู่เพื่อใครและใครจะอยู่เพื่อใคร แต่เราอยู่เพื่อให้เห็นความจริงของชีวิตว่าเกิดมาแล้ว ต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตาย เป็นไปในเบื้องหน้าเหมือนเหมือนกัน ถ้าพิจารณาอย่างนี้แหละ <coughs> เราจะได้รู้จักความจริงของทุกข์ รู้จักความจริงของเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาเนี่ย รู้จักความจริงของดับแห่งทุกข์ก็คือดับตัณหา ดับความ รักความอะไร ความห่วงหาอะไร ไอ้ตัวนี้เป็นเชือกมัดหย่อนแต่ว่าเป็นห่วงหามาก คนบางคนก็เป็นห่วงหาอดีตเยอะเลย เหมือนโยมแม่มาอยู่กับอาตมา แกยังฝันถึงบ้านเก่า ยังฝันถึงอดีตเก่าๆมาเล่าให้ฟัง ก็บอกนั่นแหละโยมแม่เอาจิตไปคล้องแวะอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีตนะ เนี่ยเราส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นึกก็นึกถึงอดีต ฝันเห็นของคนอดีต และอดีตมันผ่านไปแล้วอะ แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ อันพระองค์ทรงสอนให้มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ย การมีสติภาคเพียร เผากิเลส มีสติอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท แต่เมื่อไรก็ตามเราเริ่มเผลอไป เพลิดเพลินไปสนุกสนาน ร้องเพลงกินเหล้าเต้นรำวันวันหนึ่ง เอาแต่เรื่องสนุกสนานไม่คิดถึงว่าเอ้า ความตายมันจะเกิดขึ้นกับเรานะ อย่างเงี้ย อย่าง <coughs> พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเนี่ย ได้เข้าใจธรรมะอยู่กับการดูการแสดง ไปดูนักเต้นนักแสดงแล้วเกิดได้ธรรมะขึ้นมาว่า โอ้ นักแสดงนี่ก็ตายนะ ตัวคนดูก็จะตาย เราเนี่ยดูก็จะตาย โอ้ย จะมาอยู่เสียเวลาดูคนนั่นดูคนนี้แสดงทำไม ไปหาที่สุดแห่งทุกข์ คือพ้นจากเกิดแก่ตาย ใช่ไหม แต่ญาติโยมหลายดูแล้วไม่เป็นอย่างนั้นนะ อิงไปตามมโนกรรมหรือ กรรมที่เกิดทางจิตใจคิดแล้วก็เขียนเป็นเรื่องละครนิยายเป็นอย่างนั้น เราก็ไปอย่างนั้น แต่นิยายทั้งหลายก็อยู่กับความรักความชัง ความอิจฉาริษยาอยู่แต่นี้แหละ แล้วก็กลั่นแกล้งกัน ในที่สุดก็ พบกับความดีบ้างความเลวบ้าง ก็แค่นั้นเอง อันนั้นเป็นละครก็แต่งขึ้น แต่ละครชีวิตเราไม่ต้องแต่ง แต่เป็นไปตามผัสสะ เป็นไปตามเจตนา เป็นไปตามจิตของตนนั่นเอง ไอ้นี่เราก็เป็นละครชีวิตของเรา ในตัวเรานะญาติโยมเรามีชีวิตอยู่อย่างอาตมาก็64อย่าง65มีละครชีวิตหลายเรื่องหลายฉากบางฉากก็ เศร้าโศกเสียใจบางฉากก็รู้สึกมีความสุข บางฉากก็เฉยๆบางฉากก็ถูกตำหนิตีเตียนบางฉากก็ถูกสรรเสริญ บางฉากก็เจ็บป่วยชีวิตก็เป็นไปอย่างนี้ <laughs> นะมันไม่มีอะไรที่จะคงทนถาวรได้ ละครชีวิตเป็นอย่างนี้ อย่างตอนนี้อามาก็เล่นละครชีวิตเป็นคนแก่ พอจบจากละครชีวิตคนแก่ก็ ละครชีวิตคือคนที่ตายแล้วนะ แต่การตายเนี่ยคือตายจากภพหนึ่งนะ ก็ไปอีกภพหนึ่งไปเกิดไปอะไรไม่รู้ในห้าคติภพเนี่ยนรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา ถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เจริญ สติปัฏฐานสี่เนี่ยโอกาสจะลงไปพบ นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยก็ค่อนข้างจะสูง จะมาเป็นมนุษย์ก็น้อยหรือเทวดาก็จะน้อยอย่างเงี้ย อันพระเจ้าสอนให้เราเจริญมรณสตินะให้มีชีวิตอยู่ ไปวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยอย่าอยู่ด้วยความประมาท เราประมาทเพราะความรักนั่นเองความรักความเพลินความพอใจแล้วก็บอกอยู่เพื่อคนนั้นอยู่เพื่อคนนี้อะไรเงี้ย แต่อยู่เพื่อใครก็ตามในที่สุดก็มีตัวเราอยู่ตรงนั้นอยู่ดีอ่ะเพราะเราอยู่เรารักเราชอบเราพอใจ มันมีฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปทานอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราอยู่กับด้วยมรณสติอยู่กับด้วยอานาปานสติเราจะเห็นความจริงของชีวิต โอ้เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่เพื่อใครเพราะชีวิตทุกคนเดินไปตาม กรรมที่เขากระทำขึ้นทั้งส่วนที่เป็นอดีตส่วนที่เป็น อนาคตหรือส่วนที่เป็นปัจจุบันเนี่ย มันมีผลของมันผลักดันไป อันสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมันถูกแล้ว กรรมย่อมทำให้เขาดิ้นรนไปกระเสือกกระสนไป ถ้าเขาสั่งสมแต่กรรมที่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น อันนี้กระเสือกกระสนกรรมไปในทางไม่ดีก็ได้นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้ากรรมนั้นกระทำแล้วเป็นไปเพื่อความ ปล่อยวางเป็นไปเพื่อความสละเป็นไปเพื่อความคลายจากความยึดมั่นถือมั่น เป็นไปเพื่อความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์และเทวดา กรรมนี้ก็เป็นไปเพื่อสุคติภพเป็นไปเพื่อความสุข มันเป็นอย่างนี้นะ อันใครจะไปส่งกรรมแก้กรรมให้ใครไม่ได้มันต้องอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ นะ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้หลายเรื่องหลายตอนมากญาติโยมอย่างเช่น เศรษฐีที่ฝันว่าพ่อตกนรก ก็มาหาพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้า ช่วยส่งวิญญาณให้พ่อไปขึ้นสวรรค์หน่อยอย่างเงี้ย พระเจ้าก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็ สอนวิธีให้เขาคิดที่จะออกจากการยึดถือของจิตอย่างนั้นอย่างเงี้ย ก็บอกว่าท่านจงนำก้อนหินกับหม้อน้ำมันมาหาเราที่ สระน้ำนี้เราจะพาท่านส่งวิญญาณไปให้ บิดาของท่านพ้นจากนรกอย่างเงี้ย เขาก็เชื่อฟังเก็บก้อนหินใส่หม้อดินมา มาถึงที่สระน้ำก็ส่งรับสั่งว่าเอาทุบก้อนหิน ในหม้อนี้แล้วก็โยนลงไปในสระน้ำนี้อย่างเงี้ย เขาก็ทำตาม ทำเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเอามาทรงสวดสรรเสริญก้อนหินและหม้อดิน ว่าขอพ่อก้อนหินและหม้อดินจงลอยขึ้นมาจาก สระน้ำนี้หรือขอพ่อก้อนหินและหม้อดินนี้จงลอยขึ้นมาบนน้ำนี้เนี่ย พราหมณ์ก็บอกเป็นไปไม่ได้ดอกก้อนหินกับหม้อดินนั้นมันหนักมันจม มันจะลอยขึ้นมาไม่ได้อย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงสอนว่านี่แหละ พราหมณ์เอ๋ย บรรพบุรุษของท่านบรรพบุรุษก็คือพูดถึงพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายหรือคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละนะ ได้ทำกรรมไม่ดีไว้นะ มีใจโหดเหี้ยมมีจิตคิดพยาบาทคิดเบียดเบียน นะเขาก็ ย่อมตกนรกนะเหมือนก้อนหินที่ มันจมไปในแม่น้ำนะมันไม่สามารถ ที่จะสรรเสริญหรืออ้อนวอนให้ก้อนหินลอยน้ำขึ้นมาได้ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละนะ เอาถ้าอย่างนั้นท่านมาทุบหม้อเนยใสและหม้อน้ำมันนี้ โยนลงไปในสระเนี่ย พราหมณ์ก็ทำ ทุบหม้อเนยใสและน้ำมันแล้วก็เทโยนลงไปในสระน้ำ แล้วเรามาสวดกันว่า ขอเนยใสและน้ำมันนี้จงจมลงไป สวดยังไงสรรเสริญยังไงน้ำมันกับเนยใสก็ไม่จม พราหมณ์ก็บอกเป็นไปไม่ได้ดอกเพราะว่าน้ำมันกับเนยใสมันไม่จม ฉันใดก็ฉันนั้นแหละพราหมณ์หากว่าบรรพบุรุษของท่าน ได้กระทำความดีสั่งสมแต่ความดีมีจิตเมตตาปรารถนาดีต่อ เพื่อนมนุษย์และตัวเองเขาย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ใครจะมาแช่งใครจะมาด่าก็คงไม่ตกนรก ใครจะมาสรรเสริญก็ไม่คงไม่เป็นไปอย่างที่เขาสรรเสริญ เพราะกรรมเขาสั่งสมไว้ดีแล้วพรั่งพร้อมในส่วนที่เป็นกุศลไว้ดีแล้ว ย่อมได้มนุษย์และ สุคติภพคือเทวดา เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้แหละ หลายเรื่องหลายอย่างญาติโยม เราจะไปอยู่เพื่อใครอยู่เพื่ออะไรอะไรก็ตามในที่สุด จะอยู่ไปได้แค่ไหนคนเราก็หนีไม่พ้นความเกิดแก่เจ็บตาย เรามีชีวิตอยู่เนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่า เรามีความตายซ่อนอยู่ในชีวิต ซ่อนอยู่ในการเกิดเนี่ยในชีวิตที่มีการเกิด เรามีความ <coughs> เจ็บไข้ซ่อนอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ดูแข็งแรงพวกนี้แหละ เรามีความตายซ่อนอยู่ในร่างกายที่ปกตินี้ นี่แหละอานนท์ สัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย มีความเป็นอย่างนี้นะ อันเราทั้งหลายเมื่อฟังธรรมอย่างนี้แล้ว โยมจะเริ่มเข้าใจว่าโยมอยู่เพื่อใครล่ะ จะอยู่เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อสามีภรรยาเพื่ออะไรล่ะ นะแต่พุทธเจ้าทรงสอนมาแท้จริงก็อยู่เพื่อกิเลสนั่นแหละ <coughs> แต่อยู่อีกอย่างหนึ่งไม่อยู่เพื่อกิเลสอยู่เพื่อบำเพ็ญประพฤติธรรม เพื่ออยู่เพื่อ ขจัดความขี้เกียจขี้ค้านอย่างเช่น มีความภาคเพียรเพื่อละบาป เจริญกุศลนะเช่น อยู่เพื่อเจริญสมถภาวนานะ อยู่เพื่อทำอย่างนี้อันนี้เรียกว่าอยู่เพื่อความหลุดพ้นนะ อยู่เพื่อความหลุดพ้น จนถึงขนาดพุทธเจ้าตรัสสามภิกษุ ถ้ามีบุรุษสักคนหนึ่งนะมากล่าวว่า เขาจะสอนให้เธอนั้นนะพ้นจากทุกข์ หรือ เป็นพระโสดาบัน แล้วแต่เขามีข้อแม้ว่าเขาจะต้องแทงเธอด้วยหอกวันละ300เล่ม ขอให้เธอรับคำเขาแล้วก็ ให้เขาแทงเธอด้วยหอกวันละ300เล่ม เธอจะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกจะได้พ้นทุกข์ใช่ไหมฮะ ถึงขนาดนั้นนะขนาดลงทุน นะให้เขาแทงหอกแทงด้วยหอกวันละ300เล่มนะ อัญญาโยมทั้งหลายเราจะมีชีวิตอยู่ยังไงก็ตามอยู่เพื่อคนนู้นอยู่เพื่อคนนี้อยู่เพื่อประพฤติอยู่เพื่อปฏิบัติธรรม หรือแม้กระทั่งอยู่เพื่อรออินทรีย์ให้แก่รอบอยู่เพื่อ ทำอาสวะให้สิ้นก็ตามในที่สุดแล้ว เราก็อยู่เพื่อ ความหวังอันหนึ่ง นะบางคนก็อยู่เพื่อหวังความร่ำรวย บางคนก็อยู่เพื่ออย่างนั้นอย่างนี้แต่ในที่สุดทุกคนก็อยู่เพื่อรอความตาย สรุปมันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็เหมือนเรากลัวกลัวนั่นกลัวนี่กลัวช้างกลัวม้ากลัวรถกลัวตำรวจกลัวทหารกลัวสารเคมี กลัวงูนะ กลัวลมกลัวฟ้ากลัวอะไรก็ตามในสุดความกลัวที่เป็นข้อสรุป ก็คือกลัวตายนั่นเอง จะกลัวแค่ไหนในที่สุดก็ต้องตาย ถึงไม่ตายก็ต้องตายนะเพราะชีวิตมันเป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด7ท่านด้วยกัน ถามตัวเองว่าอยู่เพื่ออะไร นะ อยู่เพื่อตัวเองนั่นแหละอยู่เพื่อรักอยู่เพื่อนันทิความเพลินตัณหาความอยากอยู่เพื่ออุทานคือความยึดมั่นนั่นเอง แต่ถ้าเรายึดมั่นไปในฝ่ายแห่งอานาปานสติ นะเจริญ พิจารณาเห็นลมเห็นกายจะเรียกอยู่ในฝ่ายที่เป็นกุศล เป็นไปเพื่อสุคติภพเป็นไปเพื่อมนุษย์และเทวดา เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษย์ในโลกนี้และเทวโลก ถ้าอยู่อย่างนี้ทำไปเถอะเป็นความดี แต่อยู่แล้วคิดเบียดเบียนคนโน่นคนนี้อิจฉาริษยาไม่ภาคเพียรที่จะละกิเลส ไม่ได้ทำความดีอะไรให้เป็นกับ ตัวเองและมนุษย์อยู่อย่างนี้เรียกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย การมีชีวิตอยู่ของเขา100 ปีก็ไม่มีประโยชน์ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ไม่มีประโยชน์ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ท่านทั้งหลายจงถามตัวเองว่าเราจะอยู่เพื่อ ภาคเพียรเพื่อละกิเลสนะ อยู่เพื่อศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้จนถึงความที่สุดแห่งทุกข์ ขอโมทนาขอเจริญพร